สวัสดีงามๆแบบไทยๆนะคะ และก็สวัสดีไกลๆจากยุโรปนะคะทุกคน วันนี้เพิ่งเลิกกลับมาจากทานข้าวฉลองวาเลนไทน์กันนะคะ แล้วก็ฉลองวันเกิดด้วยนะคะ ฉลองวันเกิดแล้วก็วาเลนไทน์นะคะ ก็เลย มา ปากก็จะแห้งๆลิ้นปากแห้งๆหน่อยนะคะ ตาก็ <laughs> ช้ำๆ จะมาบอกว่า ทำยังไงสาวญ้ออินดี้ถึงมัดใจหนุ่มอินเตอร์แบบอยู่หมัดเลยค่ะ แบบ มาถึงขนาดว่าห่วงใยแล้วก็เตรียมอนาคตทุกอย่างไว้ให้เราเรียบร้อยเราจะได้ไม่ลำบาก ถ้าเราไม่ใช้ชีวิตจนประมาทเกินไป เราก็จะไม่ลำบากตลอดชีวิตเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะว่าก็เลยจะมาบอกว่าทำอะไร เขาถึง รักแรกพบแต่ก็เพิ่มพูนมาตลอดไม่มีหมด ไม่ใช่รักแรกพบแล้วก็พออยู่กันไปนานๆก็เจือจางกันไปนะคะ แต่ลิ้นกับฟันกระทบกันเป็นธรรมดานะคะ ก็มีขัดใจกันบ้างมีอะไรบ้าง เพราะเรามันต่างศาสนาต่างทุกอย่างนะคะ มันก็ต้องมีอะไรที่ต้องปรับเข้าหากันนะคะ แต่ที่ทำให้ คุณพ่อโทนและ คุณลูกจ๋านะคะ แบบติดงอมแงมก็คือฝีมือปลายจวักค่ะ ฝีมือปลายจวัก <laughs> ปลายจวักนะคะ ฝีมือปลายจวัก ผู้หญิงไทยเรานะคะ ถ้า ความคนเราจะหรือว่าเป็นโดนฝึกมาก็ไม่แน่ใจนะคะว่า แต่เราว่า คนที่นี่เราจะชอบใช้คุณครูชอบใช้คำว่า evolve evolve ก็คือแบบการเราเปลี่ยนแปลงนะคะ เราไม่ได้ทิ้ง อดีต เราไม่ได้ทิ้งแบบไอ้ประเพณีเก่าๆ เพียงแต่เรามาเสริมขึ้นมา คือเราให้เรามาทัดเทียมกันนะคะ ก้าวไปพร้อมกันกับสามีนะคะ ไม่ใช่เดินเท้าเท้าหลังนะคะ เราคือก้าวพร้อมๆกันนะคะ แต่เราจะแลกเปลี่ยนงานกันว่างานอะไรใครถนัดอะไรก็ทำตรงนั้นนะคะ แต่ว่าสามีเราก็คุณพ่อโทนนะคะ ก็ชอบภรรยาที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนจริงๆนะคะ เราก็ให้ตอบสนองให้เลยค่ะ เราให้ตรงนั้นค่ะ เราก็เป็น แล้วมันก็จริงๆนะคะ เราคือคุณพ่อคุณแม่ก็สอนคุณครูมาตลอดว่า ใช่ค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าหัวล้าหลังนะคะ แต่สำหรับคุณครูแล้วเราถ้าเรานั่งคิดนั่งฟังเพราะว่าบ้านจะเป็นบ้านได้เราต้องทำเองนะคะ เราต้องมานั่งทำในสิ่งที่เราทำ อย่างเช่นคุณครูย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะ เพิ่งย้ายมาได้2ปี ปีแรกคุณครูเหนื่อยมากเลยนะคะ คุณครูต้องเปลี่ยนจากสวนที่เป็นรกมากมาเป็นสวนที่แบบน่าอยู่น่าชมน่าพักผ่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยน บ้านให้เป็นบ้าน เปลี่ยนจากบ้านที่เป็นแค่บ้านไม่มีอะไร ไม่มีความรู้สึกไม่มีอะไร มาเป็นบ้านที่มีความอบอุ่นนะคะ คุณครูก็ต้องใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะคะ ที่จะทำทั้งความคิดและก็ทั้งไอเดียทั้งเสียเวลาไม่ใช้เวลากับตรงนั้นนะคะ ก็เลยคุณพ่อโทนก็เลยตัดสินใจว่าคุณครูควรจะทำงานน้อยลง เพราะว่าต้องดูแลบ้านแล้วก็ดูแลครอบครัว เพราะว่าแกไม่ได้ให้ลำบากอะไร แกบอกแต่ว่าคุณครูต้องการดูแลครอบครัวที่เมืองไทยคุณครูแต่ครูไม่อยากเดือดร้อนสามีคุณครูก็เลยตัดสินใจทำบ้างเพราะว่าและบางครั้งคุณก็ตังไปทำไปช่วยการกุศลอะไรด้วยคุณครูจะได้มีเป็นความส่วนตัวนะคะคนเราจะภูมิใจมากถ้าเรามีความเป็นส่วนมีอะไรที่มีรู้สึกว่ามี power มีพลังที่เราหาเงินเองใช้เองได้บ้าง ถึงแม้ว่าเราอ๋อลืมบอกไปนะคะ คือไม่มีเงินคุณเงินฉันนะคะ ที่นี่นะคะ บ้านหลังนี้ไม่มีเงินคุณเงินฉันนะคะ ก็คือตั้งแต่แต่งงานกันมาสามีไม่เคยให้เงินเดือนนะคะ อยากได้ก็ไปกดใช้เอา <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่เราก็เกรงใจนะคะ เพราะมันคล้ายๆ ถ้าเป็นคนจีนเขาเรียกเงินกงสีใช่ไหมคะ เงินกองกลาง เราจะไม่ยุ่งนะคะ ก็เลยเงินกองกลางก็เราก็ต้องรู้ว่าถ้าเราไปหยิบแบบตรงนั้นเราก็ต้องเอาใส่กลับเข้าไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินกองกลางของเราในครอบครัวนะคะ ก็เลยเราก็ต้องแบ่งรู้จักแบ่งเก็บแบ่งใช้แบ่งอะไรของเราไปนะคะ ก็เลยนี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่สามีมัดใจสามีได้แบบเต็มเป๊ะเลยนะคะ เพราะเวลาแกเป็นเพื่อนคิด เป็นพยาบาล เป็นพี่น้อง เป็นภรรยา เป็นทั้งผู้ให้ความอบอุ่นและความ และเวลาแกตอนนั้นแกสูญเสียพ่อแม่ เวลาสูญเสียพ่อแม่คุณครูก็คือเสาหลักของแก ให้กำลังใจปลอบใจแกนะคะ อยู่ข้างๆแกตลอดเวลานะคะ ก็นั่นแหละค่ะ แต่ที่จริงๆเนี่ยคือที่ติดจริงๆติดหนักก็คือฝีมือทำกับข้าวคุณแม่ค่ะ ติดแบบงอมแงมเลยค่ะ ทั้งคุณพ่อคุณลูกติดงอมแงมเลยนะคะ ไม่รู้อะไรติดกันจังเลยฝีมือทำกับข้าวคุณแม่นะคะ <laughs> คุณครูก็มาฝึกเอานะคะ ตอนแต่งงานใหม่ๆทำกับข้าวไม่เป็นค่ะ จะบอกให้เลยนะคะว่าทำแกงส้มครั้งแรกเค็มมากเลยค่ะ กินไม่ได้ <laughs> กินกันไม่ได้ทั้งสองคนเลยนะคะแกหัดทำกับข้าวครั้งแรกนะคะเพราะตอนนั้นก็แค่20ก็แค่20หน่อยๆกำลังหัดทำกับข้าวทำไม่เป็นนะคะ ก็เลยนั่นแหละค่ะ นี่คือเหตุผลที่สามีฝรั่งนะคะ สาวไทยมัดใจสามีฝรั่งนะคะ เพราะว่าทั้งสองคนนี้จะติดงอมแงมเลยนะคะ <laughs> ทั้งคุณลูกทั้งคุณพ่อเนี่ยก็ติดคุณแม่งอมแงมเลยเดี๋ยวนี้แบบคุณแม่จะไปไหนก็ขนาดทำให้งานเต็มเวลาก็ไม่ให้ทำแล้วนะคะต้องขอโทษภัยแล้วตาก็จะดีเตือนเพราะเพิ่งตอนนี้ก็ประมาณก็เหนื่อยอยู่นะคะเพราะว่าวันนี้ ยุ่งทั้งวันเลยนะคะก็เลยเหนื่อยนะคะควันหลังวาเลนไทน์ค่ะวาเลนไทน์วันนี้ก็เพราะมันเกิดเนี่ยนะคะก็ได้ดอกไม้นะคะบอกแกแล้วไม่ต้องซื้ออะไรเยอะมากมายเพราะว่ามีดอกไม้เป็นสดอยู่แล้วดอกไม้สดที่เป็นต้นนะคะที่ซื้อให้แกที่ว่าปลูกให้แกเซอร์ไพรส์แกแกมีความสุขมากนะคะสำหรับดอกไฮซึ่งนั่นคือดอกไม้ที่เอาให้แกเป็น ต้นแล้วก็ได้กลับมาทุกวันนะคะ และของขวัญวันเกิดนะคะและก็วันวาเลนไทน์ของจากคุณลูกสาวนะคะเป็น handmade นะคะดูสิคะน่ารักมากเลยใส่ได้สองทางนะคะ เป็นนกแล้วก็เป็นเหมือน ผ้ากันเปื้อนสำหรับทำกับข้าวนะคะเห็นไหมคะ <laughs> แล้วก็ใส่ได้ทั้งสองด้านเลยจ้า ตอนนี้ต้องเข้ารถในหัวค่ำหน่อยนะคะเพราะตาบวมอยู่ <laughs> ก็ตามีขอบตาและจากคุณพ่อโทนก็ได้ แว่นตานะคะได้แว่นตาเป็นของขวัญนะคะเพราะคุณครูไม่อยากได้อะไรมากนะคะส่วนการ์ดนะคะโอ้ยาวมากเลยนะคะการ์ดไม่ถ้าอ่านให้ฟังคงไม่จบนะคะที่ ก็ได้แว่นตาน่ารักน่ารักนะคะ เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ เก๋ไปอีกอย่างนะคะ <laughs> เตรียมพร้อมสำหรับหน้าร้อนค่ะ ก็ นี่แหละค่ะไอคอนหลังวาเลนไทน์นะคะก็ได้ของขวัญเป็นของขวัญวาเลนไทน์แล้วก็ของขวัญวันเกิดพร้อมกันเลยนะคะ ก็ มีความสุขค่ะทุกคนแล้วว่าคุณมีความสุขทุกด้วยกันนะคะเพราะว่า นี่แหละนะคะการที่เราจะใช้ชีวิตคู่นะคะมันไม่ได้ใช้แค่วันนี้แล้ว เป็นรักแรกพบแล้วคราวนี้ความทำยังไงความรักเราถึงจะเพิ่มพูนขึ้นไปแล้วก็เป็นทุกอย่างจริงๆนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจกันมานะคะตั้ง20 กว่าปีอย่างที่ว่า ก็แล้วก็ มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะชีวิตคนเรามันไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบแล้วก็มีสามีภรรยาก็จะมีเหมือนลิ้นกับฟันนะคะมันก็จะกระทบกันบ้างอะไรบ้าง แต่เราก็รักกันแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันนะคะอยู่ด้วยกัน มา20 กว่าปีแล้วนะคะแต่ก็ศึกษากัน1 ปีก่อนจะแต่งงานนะคะเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะก่อนจะแต่งงาน แล้วก็มีความสุขนะคะมีความสุขในแบบของเรา แล้วเขาก็รักและห่วงใยและดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะ เพราะเราก็ห่วงใยแล้วก็รักและเคารพเขานะคะ เพราะถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีวันนี้นะคะ เพราะว่าคุณครูก็ถ้าไม่มีเขาคุณครูก็ไม่จบถึงเขาเป็นเบื้องหลังเลยนะคะ เบื้องหลังของความสำเร็จของคุณครูเขาเป็นแรงผลักดันนะคะ สนับสนุนทุกอย่างที่เราอยากทำนะคะ แต่เราก็ตอบแทนด้วยเป็นภรรยาที่ดูแลครอบครัว ดูแลบ้าน ดูแลอะไรที่ดีที่สุดให้เขานะคะ เพราะเวลาเขาจะได้ เลิกงานมาเขาก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรเลย เรื่องที่บ้านคุณครูเป็นคนจัดการหมดเลย ก็เลยสมดุลกันก็เลย balance ได้นะคะ แล้วมาอ่านมาฟังกันนะคะว่าหลาน คุณลูกสุดที่รักลูกจ๋านะคะ เขียนอะไรให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เขียนโน้ตให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ คำว่าคนอ่านได้เพราะนางเขียนติดกันมากเลยนะคะ เขียนโน้ตให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ คงจะไม่ค่อยเห็นไม่ชัด เขียนว่า Dear Daddy and Mommy, I love you both and ไม่แน่ใจว่าจะเขียนอะไร To love you นั่งเขียนติดกันนะคะ ก็เลยเดี๋ยวให้นางอ่านให้ฟังค่ะ Can you read this, please?
Dear Daddy and Mommy, I love you both and don't want to leave you alone sometimes. And thank you for food and fun.
Oh, that's lovely. Food and fun. Yeah. ก็ในบอกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่รัก หนูรักคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองมาก หนูไม่อยาก อยู่ไม่อยากเอเลยนะ I don't want to leave you both alone ค่ะไอหนูไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ หนูไม่อยากจากคุณพ่อคุณแม่ไป หนูรักคุณพ่อคุณแม่มาก ขอบคุณสำหรับอาหารแล้วก็ขอบคุณสำหรับ ความสนุกสนาน นี่เป็นข้อความที่ลูกสาวเขียนให้สำหรับวาเลนไทน์นะคะ ให้เราสองคนน่ารักมากๆเลยนะคะ นางก็ซนมากค่ะซนตามภาษาลิงนะคะ <laughs> ภาษาเด็กของแกแต่ว่ารวมๆแกก็น่ารักนะคะเพราะแกเป็นเด็กเลี้ยงมาจากเชิงบวกนะคะ ลูกของคุณครูเลี้ยงมาจากเป็นเด็กเชิงบวกนะคะ ก็จะมี ทัศนคติค่อนข้างจะ อะไรนะเขาเรียกมองโลกในแง่ดี แล้วก็ แต่ก็ไม่ดีแบบ innocent แบบไร้เดียงสานะคะ เพราะเราเตรียมพร้อมเราอธิบายกับลูกเราตลอดว่ามันมีอะไรมันก็มีสองด้านนะคะ ทุกอย่างจะมีสองด้านเสมอ พยายามอย่าเชื่อก่อนที่จะเชื่ออะไรไปเลยไปทีเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้ระวังตัวด้วย เพราะว่าคนก็มีสองด้านเหมือนกันนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ เหนื่อยเริ่มเหนื่อยเลยเห็นตาจะไปแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเพิ่งกลับจะมาจากทานข้าวกันนะคะไปทานข้าวข้างนอกนะคะเลยเอาไอ้ภาพเดี๋ยวเก็บภาพสวยๆมาฝากด้วยนะคะแต่ไม่มีวิดีโอนะคะเพราะว่าไม่อยากไปถ่ายที่ร้านเขานะคะแล้วก็ค่ะ <sighs> ใครได้ฉลองวาเลนไทน์กันบ้างก็ขอให้มีความสุขนะคะ ได้ควันหลังวาเลนไทน์เหมือนคุณครูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ มีแบบว่ามีควันหลังวาเลนไทน์ด้วย <laughs> ก็มีความสุขกันนะคะตัวเองนั่นแหละค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะที่มัดใจสามีนะคะเมียฝรั่งมัดใจ อะไรนะ สาวไทยมัดใจสามีฝรั่งได้อยู่หมัดก็จริงๆแล้วก็การเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะถึงเราจะเรียนจบสูงขนาดไหนนะคะ แต่เราก็ไม่ข่มสามีนะคะเราต้องให้เขารู้ว่าเขาแสดงความสัมพันธ์สำคัญต่อเราเสมอนะคะแล้วก็ แล้วเราก็ทำให้เขารู้ว่าเราก็เก่งแค่ด้านของเราเราไม่ด้านบางด้านเขาก็เก่งกว่าเราหลายหลายเท่ามากนะคะเราก็เก่งเฉพาะด้านที่เราเรียนแค่นั้นเอง ความรู้เราก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆบางอย่างเขาก็เก่งกว่า เราก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสำคัญ เขาก็จะไม่รู้สึกน้อยใจถึงเขาจะไม่เรียนจบสูงเท่าเราเราก็ไม่ ก็นั่นเลยค่ะ ก็เลยอยากมาฝากไว้นะคะ แนวคิดที่ทำอะไรสาวไทยเราถึงแบบมัดใจสามีฝรั่งได้นะคะแบบหัวปักหัวปั๊มจนแบบเตรียมอนาคตทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเวลาไม่มีเขาเราก็จะได้ไม่เดือดร้อนเขาบอกอย่างนี้นะคะแบบทำให้เรารู้สึกภูมิใจนะคะว่าเขารักและห่วงใยเรามากขนาดไหนทั้งห่วงใยถึงขนาดถึงบั้นปลายชีวิตของเราด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะก็ถ้าใคร ลองทำดูนะคะเพราะว่าเราเป็นเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะใส่รองเท้าเขาเขาใส่รองเท้าเราดูนะคะว่า เพราะคนเราคิดเหมือนไม่เหมือนกันแต่ถ้าเรารู้สึกเข้าใจกันนะคะนั่นคือจุดหลักนะคะเข้าใจกันแล้วก็รู้จักพูดคุยกันนะคะว่างานอะไร เธอทำเธอทำตรงนี้เธอถนัดตรงนี้ก็ทำตรงนี้ฉันไม่ถนัดด้านนี้ฉันก็ไม่ทำเธอก็ทำซะถ้าเธอถนัดถ้าเราไม่ถนัดกันทั้งสองคนเราก็ต้องเอาคนอื่นเข้ามาทำ <laughs> ก็อะไรประมาณนี้นะคะโอเคนะคะไปก่อนนะคะก็พูดมากไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปขอไปนอนก่อนนะคะเพราะมันเริ่มดึกแล้วนะคะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ